ครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลานะครับมื้อนี้กับพ่อกับผมนะโจเฮ้ยปลาช่อนโอ้โห ทั้งเหนื่อยทั้งมัน
ผลงานไว้ด้วย เดี๋ยวผมจะทำการปลดมันคร่าวๆเราก็จะประมาณเยอะมากเราจะเอามันทิมไปนี่ก่อนเดี๋ยวเราจะไปตามหายูดอกนี่ยูโอ้ยโอ้ยรุดบ่อู้ อย่างนี้สิโอ้ยสะบัดรุดอีกแล้ว อุ้ย วิ่งออกโอ้ยขาปอน
ตกปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลามื้อนี้กับ
ยางพานอุดรนะครับฝากผลงานของผมด้วยนะครับในช่อง Jo Phran Udon ดีนะครับ ก็ดี ซื้อที่ร้านเจโมจิ อย่างนี้นั่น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 เห็นปะ โอ้ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้
是在记录吗？
อืม ครับอยู่ดอกนี้มันเป็นจังได
เสียงดังฟังชัด ครับหลังจากผิวน้ำนะครับเหยื่อส่วนเหยื่อปลาใหญ่ สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลามื้อนี้กับพ่อกับผมคือเก่าคำนาโจในช่อง Jo Phran Udon มื้อนี้ได้มีโอกาสออกมาตีปลาช่อนคลองใหญ่คือเก่าครับผมก็มาติดตามรับชมกันเลยว่ามื้อนี้ Jo Phran Udon สิมีผลงานบ่นี่ครับเหยื่อที่ผมใช้ก็คือกบยางพรานอุดรตัวสีแดงก็มาติดตามรับชมกันเลยว่า เสาร์นี้ผมสิมีผลงานบ่ น้ำขึ้นครับมื้อนี้นี่น้ำขึ้นเยอะมาก เราเบิ่งกันเลยว่ามันจะมีตัวปลาช่อนบ่ในเวลาที่น้ำขึ้นแบบนี้ น้ำขึ้นช่วงเช้านะครับเป็นน้ำทะเลมันหนุนขึ้นมา ก็เลยเป็น ปลาช่อนแถวนี้ก็จะเป็นปลาอาจจะเป็นปลาผสมก็ได้นะเพราะว่ามันสองโลอัพขึ้นนะตัวใหญ่มากแถวนี้ เราเบิ่งกันเลยว่าผมที่มีผลงานบอกผมมีตีมากแบบน้ำขางฟังแบบนี้ครับเพราะว่าน้ำมันท่วมเป็นหญ้าขึ้นมามันอาจจะซุ่มโจมตีเออเหยื่อเฮาอยู่แบบนี้ก็ได้ ไปชมกันเลย ลุย สายลุยเราไม่คุยเยอะ เราจะไปหวดกัน ไปขออนุญาตตั้งกล้อง เดี๋ยว หมุนหมุนซาซาผม ว่าถ้าถ้าปลาช่อนมันเห็นเหนียวตู้ ตู้มันยังวะ ซุ่มโจมตีแถวนี้เลย เฮ้ยสองไม้แล้วทำไมมันเงียบแบบนี้ ทำอย่างนั้นสิ ไปเลยห้อง ขยับเข้าไปทางในอีกไป อ่า แมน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  เขาละเขาละ บ่โดนนะ ตอนเหยื่อตอนนั้นพอดี กัดตอนเหยื่อขึ้นฟังพอดีนะ เฮ้ยตามอยู่ตามอยู่กัดแล้วเรียบร้อยส่งสาย โอ้โห โอ้โห โอ้โหใหญ่ครับตัวนี้ หนาจิโลขึ้นนะ อือโอ้โหตื่นอยู่ทางนั้นนะ โอ้โหกัดมิลเดียวอ่ะ เนี่ยดู มันโดนแค่มิลเดียวเองโอ้โห โอ้โห อุ้ย หลุดเลย ยางขึ้นมายุงเทิงเลย โอ้เต็มปากเลยวะ เอาขึ้นเลยวะ บ้าเอ้ยง่ายมากครับตัวนี้ โอ้วิ่งอย่างเดียว อืม โอ้ยโอ้ย ต้องต้องรอให้ปลาช่อนไงกันนะโอ้ ใหญ่มากอะ ขึ้นเลยวะ อุ้ย อุ้ย ขั้นแรกต้องเห็นไงก่อนโอ้ยเข้าป่าเข้าป่าเข้าป่า เข้าอย่าเข้าออกมา โอ้ยวิ่งอย่างเดียว อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ แหงไม่ได้ใส่สายหนาเลย สายหนาไม่ได้ใส่เลย หล่อนๆเลย ให้ตายสิ เราจะเอาขึ้นทางไหนนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมันไปทางไหนดีวะ อู้ เดี๋ยวผมจะให้มันเหนื่อยก่อนเพราะว่า เดี๋ยวผมจะ จับยกขึ้นเลย ต้องให้มันเหนื่อยก่อน ไม่ก็คักแบบไปว่าเป็นแล้วไป เดี๋ยวขึ้นเลยบัดนี้ มีแรงอยู่นะ ไม่รู้ว่าเต็มปากบ่ โอ้โห ปลาช่อนตัวนี้ ตัว โอ้ย ใหญ่มากอะ โคตรใหญ่อะ นี่กัดกบบินพรานอุดรนะครับตัวสีแดงนะ ดูโอ้ย ก็ ขอท้าครับผมสุดยอดอุตส่าห์ ตามหาตื่นมาตั้งนานนะครับเนาะ ก็มีผลงาน นี่ มีผลงานแล้วในเช้านี้ yes sir ฝากผลงานด้วยในช่อง Jo Phran Udon เดี๋ยวผมจะสร้างให้เบิ่งว่าตัวนี้ได้จากโลนะ ผมคิดว่าต้องสองโลอัพขึ้นแน่นอนละ เดี๋ยวเอาแต่สั่งก่อนนะ โอ้โหอุตส่าห์ตามหามาตั้งนานเนาะเป็นหน้าประตูน้ำเนาะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูสดๆกันเลย นี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะ เอาก็เป็นสิมา ลุยกันเลยเดี๋ยวผมจะกอใส่ นี่เลย ว่าได้จากโลอ้าว ตัวนี้ได้กี่โล เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลักสองไหม สองกิโลนะ ตัวนี้ได้สองกิโลสองกิโลจุดสามศูนย์นะโอ้โห ถือว่าใหญ่มากอะ หืม โอ้ย อุตส่าห์ โอ้สองกิโล สองจุดสามศูนย์นะ โอ้ เอาเสมอเลย นี่ดู ผมว่าโอ้โหมันหมุนตีนผมเลยนี่ โอ้โหลวดไล่นี่ ผมคิดว่าผ่านศึกมาหนักแล้ว เดี๋ยวผมก็สีทำการปล่อยมันไปเพื่อเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเนาะผมเอามันไปกินเพราะว่า ผมเป็นนักตกปลาเชิงอนุรักษ์นะครับเนาะ เฮ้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  เดี๋ยว ใหญ่มาก กัดกรุบโอ้โหสุดยอดเลยตัวนี้ เต็มมือดีขนาด สุดยอดแก้วเดี๋ยวสิทำการปลดมัน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เดี๋ยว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 จะปล่อยอยู่ เดี๋ยวก็สิ เดี๋ยวมันถ้ามันสะบัดเดี๋ยวมันจะตกไปน้ำลงไปเนาะ เดี๋ยวคันเบ็ดฮะ โอ้สะบัดนี่คันเบ็ดตกน้ำนี่ ซวยบลกุเลย ให้ตายสิ เดี๋ยวผมปล่อยมัน บอนไปกินนะ รักรักสิ่งแวดล้อมนะพูดแล้ว เดี๋ยวเขาเจ้าสีดามาผมอีกว่าบ่ปล่อยปลา ถ้ามันใหญ่เกินก็ห้องกับบ่ไปกินนะครับนะนี่ปล่อยมันเลย ปล่อยมันไปหาพ่อหาแม่มัน ใหญ่มากวันนี้ วันนี้ผ่านครับผม Jo Phran Udon เท่านั้นฝากผลงานไว้ด้วยเฮ้ยเอามือเคลียร์เด้เย่าตีนเคลียร์เด้เดี๋ยวถึกดราม่าอีกไป โอ้ยไปแล้ว นี่ครับไม้สวยๆย่ำเศร้าครับผมแก้ว